วัดขุน ไปเลย ไป หันตัวนกแล้วไปเลย ทุ่มได้แล้ว เอานกได้แล้ว เอานกไป
น้องยิงอะไร น้องยิงนกเหรอ
เออยิงนกตัวเลยอ่ะ
ไหนนกไม่เห็นเลย ไหนนกไม่เห็นนกเลย
ตกน้ำแล้วนกตกน้ำมันหายไปเลย
หรอ
เออปลากินแล้ว
ยิงนก นกตกน้ำแล้วปลาก็กินแล้วนะ
เออเออ ยิงไก่ได้แล้ว
ไหน
ยิงไก่นู่นยิงไก่ตกตรงนั้นเลย
ไก่ตรงไหน
ตรง
โอ้ ยิงไปไกลขนาดนั้นเลยนะ
ไกลเลย เกือบไปโดน
ไม่ปืนเยอะแท้น้อง
ไปกันเถอะ ตอนนกแล้ว
ไหนนกไม่เห็นนกสักตัวเลย
พิษเลย พิษ พิษ มันพิษเลย พิษ มันพิษ พิษ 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 เออ พิษ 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 ทำไมมันจิก การเออ